โลจิสติกส์ยุคใหม่ส่งไวบริการเทพ ราคาโดนใจใครคือที่สุดแห่งความคุ้ม เรื่องนี้เราต้องมาคุยกันครับ เรามาดูทางด้านไปรษณีย์ไทยกันก่อนเลยดีกว่า มีจุดให้บริการมากกว่า 1,400 สาขาทั่วประเทศ จุดเด่นของไปรษณีย์ไทยครับ 1 เลยคือเรื่องของราคาประหยัดโดดเด่นในเรื่องราคาที่เข้าถึงง่ายมากๆ 2 ครอบคลุมทุกพื้นที่เข้าถึงทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนทุกซอกตรอกมุมของประเทศไทยครับแม้แต่ในพื้นที่ห่างไกลที่บริษัทเอกชนเข้าไม่ถึงก็ยังเข้าถึงเหมือนกันครับ 3 บริการที่หลากหลายครับตอบโจทย์ทุกความต้องการและ 4 ครับช่องทางการเข้าถึงที่หลากหลาย สามารถใช้บริการได้ทั้งที่ไปรษณีย์ทุกสาขาทั่วประเทศ แต่ไปรษณีย์ไทยครับก็ยังมีจุดที่ต้องพัฒนาอย่างความเร็วในการจัดส่ง อาจจะใช้เวลาจัดส่งนานกว่าบริษัทขนส่งเอกชน ปัจจุบันครับไปรษณีย์ไทยเนี่ยกำลังปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัล โดยมีการพัฒนาบริการต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าไปรษณีย์ไทยครับก็ยังคงเป็นบริษัทขนส่งที่สำคัญของประเทศไทย และก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครหลาย ๆ คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องการส่งของในราคาประหยัด แม้ว่าจะมีจุดอ่อนในบางด้าน แต่ก็กำลังพัฒนาอยู่อย่างเสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคดิจิทัลให้ได้นั่นเองครับ ไปต่อกันกับ Flash Express กันครับผม ก่อตั้งขึ้นในปี พศ 2560 ภายใต้คอนเซปต์คิดถึงส่งถึงครับ ได้เติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในบริษัทขนส่งชั้นนำของประเทศไทยในปัจจุบัน มีจุดบริการมากกว่า 2,500 แห่งทั่วประเทศไทย จุดเด่นที่ทำให้ Flash Express โดดเด่นนะครับหนึ่งเลยคือราคาประหยัด โดยมีค่าขนส่งเริ่มต้นเพียง 15 บาทเท่านั้น ขึ้นอยู่กับระยะทางและก็น้ำหนักด้วย 2 ครับ ส่งเร็วทันใจ ส่วนใหญ่เนี่ยจะส่งภายใน 1-3 วันขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับ 3 ครับ เครือข่ายที่ครอบคลุม ปัจจุบัน Flash Express เนี่ยมีจุดให้บริการครอบคลุมถึง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยเลย เข้าถึงได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าต่างจังหวัด 4 ครับ Flash Express เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆนะฮะที่มีนโยบายเข้ารับพัสดุฟรีถึงบ้านเลยตั้งแต่ชิ้นแรกด้วย เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามาอย่างมากเลยละครับ 5 ครับ ให้บริการ 365 วันไม่มีวันหยุดส่งพัสดุได้ทุกวันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่เลย และ 6 ครับ มีโปรโมชั่นเยอะทางด้านบริการครับก็มีหลากหลาย อย่างบริการขนส่งพัสดุส่งด่วนแล้วก็ส่งแบบธรรมดารองรับพัสดุหลากหลายนะครับตั้งแต่เอกสารไปจนถึงสินค้าขนาดใหญ่ จุดด้อยของ Flash Express นะครับผม tracking เนี่ยอาจจะไม่เสถียรครับบางครั้ง tracking ไม่อัปเดตหรือว่าอัปเดตช้า รวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของการบริการครับเช่นพนักงานขนส่งล่าช้า หรืออาจจะไม่สุภาพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับสาขาและก็พนักงานแต่ละคนด้วยนั่นเองครับและโดยรวมแล้วครับ Flash Express เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหาบริการขนส่งที่ราคาประหยัดส่งเร็ว และก็มีบริการที่หลากหลาย โดยรวมครับถือว่าเป็นบริษัทขนส่งที่มีศักยภาพสูง และมีโอกาสเติบโตได้ในตลาดขนส่งไทยได้อีกมากเลยละครับขยับมาทางด้านของ Kerry Express กันบ้างนะครับ Kerry Express เนี่ยเป็นบริษัทขนส่งด่วนสัญชาติฮ่องกงครับถือเป็นเจ้าใหญ่ของวงการขนส่งไทยเลยก็ว่าได้ครับ ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว และก็บริการที่ดีเยี่ยม มีจุดให้บริการมากกว่า 15,000 แห่งทั่วประเทศ จุดเด่นของ Kerry Express นะครับหนึ่งเลยคือส่งเร็วขึ้นชื่อเรื่องส่งเร็วมากในการจัดส่งนะครับ โดยเฉพาะบริการ Kerry Same Day 2 ครับ เครือข่ายครอบคลุมครับ มีจุดให้บริการเคอรี่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับทำให้เข้าถึงง่ายและก็สะดวก 3 ครับ ระบบ tracking มีประสิทธิภาพมากนะครับ สามารถติดตามสถานะพัสดุได้แบบเรียลไทม์เลย 4 ครับ บริการหลากหลายครับ ตอบโจทย์ทุกความต้องการทั้งการส่งพัสดุภายในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เรียกได้ว่ามีครบทุกมิติของการขนส่งจริงๆครับ ทางด้านจุดด้อยของ Kerry Express ค่าบริการอาจจะสูงกว่าเจ้าอื่น ก็แลกมาด้วยความเร็วและก็คุณภาพของการบริการ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการจัดส่ง เช่น พัสดุล่าช้าหรือสูญหาย แต่ก็เกิดขึ้นน้อยมากเช่นเดียวกัน ถ้าเปรียบเทียบในกรณีที่น้ำหนักและก็ขนาดพัสดุเท่ากัน เพื่อให้เห็นความแตกต่างกันชัดๆ เอาเรื่องราคากันก่อนครับ โดยทั่วไปครับไปรษณีย์ไทยราคาถูกที่สุดต่อมาเป็น Flash Express และก็ Kerry Express นะครับ แต่ราคาขึ้นอยู่กับระยะทางและก็ประเภทของบริการด้วย เช่นส่งในจังหวัดเดียวกัน Flash Express อาจจะถูกกว่า Kerry Express แต่ถ้าเป็นส่งด่วน EMS ไปรษณีย์ไทยอาจจะแพงกว่า Flash Express แบบธรรมดา ต่อมาเป็นเรื่องความเร็วในการจัดส่งครับ โดยรวมแล้ว Kerry Express เร็วที่สุดครับ รองลงมาเป็น Flash Express และก็ไปรษณีย์ไทยครับ ปัจจัยสำคัญครับจะมีเรื่องของระยะทางเป็นธรรมดาที่ยิ่งไกลก็ยิ่งใช้เวลานาน รวมถึงช่วงเวลาด้วยนะครับ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยจะล่าช้าทุกเจ้า ตัวอย่างครับ ส่งในกรุงเทพ Kerry Express เนี่ยอาจจะส่งถึงภายในวันเดียว แต่ถ้าส่งข้ามภาคไปรษณีย์ไทยอาจจะใช้เวลา 3-5 วันนั่นเองครับ